สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SBAC Freshy New Normal Special Excellent
S B A C Freshy Normal Special Excellent เป็นรายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก และทำความรู้จักกับผู้เข้าร่วมประกวด S B A C New Normal Freshy Boy and Girl สองพันยี่สิบ ของเรานั่นเองค่ะ ในคอนเซ็ปต์ S B A C Happiness
ใช่ฮะ แล้วก็จะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวของน้องๆแต่ละคนนะครับผมที่มาแข่งขันกันในการ
ใช่
Freshie นั่นเอง
ใช
ที่เพิ่งจบ่ ไปนะฮะของการออดิชั่นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับผม
ใช่ค่ะ และในเดือนกรกฎาคมของเรานะคะ ทั้งเดือนเลยค่ะ เราจะเจอกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
เฮ้ยจันทร์ถึงศุกร์
ใช่แล้วค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าแบบมีวันไหนไม่ออกนะ
ก็แปลว่าวันนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุเราก็สามารถแจ้งกับทีมงานได้ว่า เอ้ยทำไมลืมลงคลิปอ่ะอะไรอย่างงี้
ครับผมซึ่งรายการนี้นะฮะก็จะมาเจาะลึกนะครับผมถึงเบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะของน้องๆแต่ละคนนั่นเอง
อืม
ซึ่งวันนี้ก็เป็นคิวของน้องสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกนั่นเอง
ใครอะคะ
ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับผม
<laughs> ไม่รู้มาก่อนเหรอคะ
ผมรู้ฮะซึ่งคนนี้นี่ก็มีแบบกระแสตอบรับที่ดีนะฮะจากคนในคอมเมนต์แล้วก็จากทางกรรมการด้วยใช่ค่อนข้างมีลุ้นนะฮะที่จะเข้ารอบนะผมก็คือน้องเอตะนั่นเอง
อ้าว ค่ะ อ๋อ น้องเอตา
อันนี้คือรู้จัก
อืมรู้จัก โอ้โห ก็เราเป็นคนดูแลเด็กๆทุกคนแม้เราเป็นพิธีกรเราก็ต้องรู้จักกันมาก่อนเอาเป็นว่าอยากเจอแล้ว
ใช่ฮะ
อยากรู้ว่าเบื้องหลังของน้องเป็นไง งั้นเราไม่รอช้าค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่า
ผมนายชนินจำนงชื่อเล่นชื่อเอตาครับ จบจากโรงเรียนหอวังปทุมธานี อยู่สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
ประกวดเวทีไหนมาก่อนหรือออกทีวีรายการอะไรไหมครับ
ออกทีวีซุปเปอร์จิ๋วครับ เป็นคนนั่ง standby ครับ ตอนแรกก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะ ก็อาจจะมีได้ถูกเรื่องบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็อิจฉาเพื่อนครับเพื่อนได้ออก
รู้สึกยังไงตอนเห็นตัวเองในทีวีอ่ะ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากเลยออกทีวีครั้งแรกผมให้แม่ดูอย่างเดียวเลยครับ
ตรงนั้นเป็นแรงที่อยากให้เรา active ในการที่จะพัฒนาตัวเองไหมคะ
ใช่ครับเราอาจจะสักวันผมอาจจะได้เด่นบนทีวีก็ได้ครับ
ขอดูความสามารถการพากย์เสียงหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ สวัสดีครับ ผมนายเอตายวันนี้ผมมาประกวดอีกขอใหม่ได้ไหม
กดแล้ว
เฮ้ยสวัสดี ฉันคิโดเอตานะ วันนี้ฉันมาเรียนวันแรก เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง นายอยากจะเป็นเพื่อนกับฉันไหมครับ
ตอนนี้น้องอยู่กับใครคะ
อยู่กับพ่อครับ
อ่าแล้วคุณแม่ล่ะคะน้อง
แยกทางกับพ่อตั้งแต่ผมยังเด็กๆครับ
และรู้สึกว่าตรงนี้มันทำให้เป็นปมเราไหมคะ
ตอนแรกตอนแรกถือว่าเป็นครับ ผมอิจฉาเพื่อนๆที่แบบวันแม่มีแม่มาอย่างเงี้ยครับ ถ้าถามว่าผมซีเรียสไหมไม่ครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องเจอแม่ครับ สักวันหนึ่ง
แล้วคุณพ่อให้กำลังใจเรายังไงบ้างคะ
เขาไม่พูดนะครับแต่ผมรู้ว่าลึกๆเขาก็ต้องให้กำลังใจผมข้างในอยู่ครับ
ความรู้สึกที่ได้เข้าประกวด
ตอนแรกผมรู้สึกว่าตกใจว่าทำไมถึงถูกเลือกแต่ว่าจริงๆรู้สึกตื่นเต้นครับถ้าเกิดได้ไปเดินบนเวทีหรือออกไปเดินงานอย่างเงี้ยครับผมน่าจะดีใจที่สุดเลยครับ
นี้พกความมั่นใจมาแค่ไหนคะ
ก็ได้รับเสียงกำลังใจจากที่บ้านแล้วก็เพื่อนๆครับรู้สึกว่ามีกำลังใจมากครับอยากทำให้ดีเต็มที่ที่สุดครับ ความมั่นใจทำให้ผมคิดว่าผมต้องผ่านครับ ใครที่ดูอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะทำเต็มที่ที่สุดครับนี่พวกคุณที่กำลังมองอยู่อะผมจะทำให้เต็มที่นะครับคอยเชียร์ผมด้วยล่ะนายเอตะชนินจำนงสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก บ๊ายบาย
โอ้โหอันนี้คือน้องเอตานะครับผม
ค่ะ
แหมเบื้องลึกเบื้องหลังน้องนี่ก็น่าสนใจนะฮะก่อนที่น้องเนี่ยจะก้าวเข้ามาแบบกล้าแสดงออกนะฮะแล้วก็มาแข่งในงานเฟรชชี่ของเรานั่นเอง
ใช่เป็นไงล่ะรายการเราโอ้โหไปเจาะถึงเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องอะไรอย่างนี้น้องหมดเลยแบบรู้ยันชื่อพ่อแม่ที่อยู่อะไรอ๋อไม่ใช่เหรออ๋อโอเค
อืม ไม่ขนาดนั้นครับผม แต่คืออีกนิดนึงก็คือปลูกไปถ่ายอยู่บ้านแล้วนะฮะ
โอ้โหแต่วันนี้เราก็ได้รู้จักน้องเอตะเพิ่มขึ้นเลยนะ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นนะฮะอย่าลืมติดตามนะฮะว่าวันถัดไปเนี่ยจะเป็นน้องคนไหนนะฮะของสาขาอะไรอย่าลืมติดตามนะฮะแล้วก็บอกคนเลยว่านะฮะน้องคนไหนเนี่ยที่ผ่านเข้ามาในรายการเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ว่าเข้ารอบทุกคนนะฮะบางคนที่ไม่ผ่านเข้ารายการเนี่ยก็อาจจะเข้ารอบเหมือนกันและใครที่มาในรายการเนี่ยก็อาจจะไม่เข้ารอบเหมือนกันครับผม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเชียร์น้องๆทุกคนนะฮะที่มาแข่งออดิชั่น
ค่ะ แล้วครั้งหน้าเราจะไปเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังของใคร ไปติดตามกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็หมดภารกิจแล้ว
ไม่ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย